ผ่านไปแล้วสิบห้าปี เดือนหญิงคนหนึ่งที่ตื่นแต่เช้าออกไปเก็บขยะทุกวัน ตอนเย็นเธอกลับมาพร้อมอาหารเล็กน้อยให้ลูกชายได้อิ่มท้อง เสื้อผ้าเต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่น แต่ในดวงตายังมีเพียงความฝันเดียว เธออยากตามหาสามี ผู้ชายที่หายไปจากชีวิตเธออย่างไร้ร่องรอย ปีแล้วปีเล่า ทั้งหยาดเหงื่อน้ำตาและคำภาวนา จนในที่สุดวันหนึ่งเดือนก็พบเบาะแสบางอย่าง กระเป๋าเงินเก่าที่ข้างในมีรูปถ่ายหนึ่งใบ ในรูปนั้น คือเขาแต่ยืนเคียงข้างผู้หญิงอีกคน หัวใจของเดือนราวกับแตกสลาย การตามหานานสิบห้าปีกลายเป็นเพียงเถ้าธุลีในพริบตาเดียว เธอเพิ่งเข้าใจ เขาไม่ได้หายไป แต่ทิ้งเธอ เพื่อเงินชื่อเสียงและชีวิตที่ดีกว่า โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน มือของเดือนสั่นเทาน้ำตาไหลไม่หยุด แต่เธอกล่าวกับตัวเองว่า ฉันไม่อ่อนแอ ฉันคือแม่ และแม่ไม่มีวันยอมแพ้